สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับบรรยากาศ อ่า สดชื่นครับผมวันนี้เนาะหลังฝนตกไหมครับ กับมีแนวทางเด็ดแนวทางดังมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับผม ครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี อ่าไปตามต่อแนวทางเลขของแม่หนองบัวเนาะพี่น้องเนาะครับผม บ่ว่าจะเป็น เลข อ่าเด่นของแม่ก็ถือว่า น่าสนใจครับผมรวมไปถึงเลขที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านอาจจะบ่ได้สังเกตได้ครับผมก็คือเลขทางเดินของแม่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าสามสูตรส้นกันที่สองกับเก้าครับถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟัง ที่แม่วิเคราะห์ตัวเลขครับผม ครับการวิเคราะห์ตัวเลขของแม่ก็เป็นที่อ่า ชื่นชอบของพี่น้อง เอฟ ซี ได้ครับผมอยากจะ พาพี่น้อง เอฟ ซี ไป ฟังนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะกับแม่หนองบัวลำพูครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ตัวเลขงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนกับแม่ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่หนองบัวลำพูเด้อครับผม ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผมไปรับชมรับฟังเลขแม่หนองบัวลำพูกันเลยครับ นะครับ
จ้า
เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
จ้า
ครับแม่
ว่าให้เลขบ่ถือให้เลข เอฟ ซี บ่ถือแม่ เอฟ ซี ขอโทษหลายๆเด้อเมียก็คือจะหักอายเอาให้อยู่นี่เว้าซื่อๆ
ครับ
ให้เอฟ
อัน
ซี บ่ถือค่าเอฟ
พี่น้อง F
ซีเสียเงินโตเมียก็คือจะอายเอาให้อยู่ดิ
พี่น้อง เอฟ ซี ก็ให้มาตามเมื่อเก่าแม่ครับผม
ดีโอ้ยกะสั่นกะ
ครับ เพิ่นโทรมาเพิ่นคอมเมนต์ครับ
มีกำลังใจ ปูอยู่กะสั่นเนาะ
ครับผม การการวิเคราะห์เลขของแม่ก็น่าสนใจครับผม
จ้า
ครับ <laughs> โดยเฉพาะเลขทางเดินเลขเอ่อ
เอา
เลขเด่นแม่มันโล่งล่างเนาะแม่เนาะเก้ากับศูนย์
เมีย
ครับ
โตโตซ่อมมึงบ่เมียบอกไว้ว่าเลขบนมีเท่านี้เลขล่างมีเท่านี้ ทั้งทั้งที่เก่าอยู่ล่าง เมียเก่าขึ้นไปบนทั้งทั้งอยู่บนมีเจ็ดเมียกับเพียงคอยบ่เรียกเอา
แม่น ครับ ครับ
นี่เมียว่า เมียเลยว่าโอ้ยหาลังเทียมันกะ เฮากะเดาทางมันบ่ถือเนาะ
แม่นครับผม
อืม คัน เอฟ ซี อยากได้เมียกะสิว่างลงให้อัน อันข้อมูลบุญกับล่างเมียเมียยังคิดว่ามันเป็นไปได้อีกคือเก่าได้หมดนี่
ครับผม
ที่ว่าเอาเลขสามตัวหมุนครั้งสุดท้ายเอามาตั้งนั่นเนี่ย
ครับ
นั่นล่ะเอาเอาเลขเด่นเลขตั้งหลักเมียก่อนเนาะ
ครับผม อัน
เก้า
แม่
จ้ะ
อัน งวดนี้มีเลขทางเดินให้เก่าบ่ครับผม
มีคือเก่า
อ๋อครับผม เอา
มีคือเก่า เลขทางเดินเมียมันมีคือเก่าเพราะว่าเมียก็เอาหลายสูตรคือบ้านนั่นแหละ
โอเค
อันเอาเตเลขตั้งหลักก่อนเนาะเมียจังเสียนบอกทางเดินเลขเมีย
ครับผม
ทางอันอันเลขตั้งหลักเมียเก้าเจ็ดหกศูนย์
เก้าเจ็ดหกศูนย์ครับผม
แมนบานี้โตโตเด่นของเมียงวัดหันมันจะเข่าอยู่ได้เมียตัดสองออกยังวะเนาะ
ครับผม
แปดกับสองเมียมาเมียว่าสองมันตัดไปแล้วเมียตัดไปเรียบเปียดพอมาวัดนะสุดท้ายเลาะสุดท้ายเมียเลยว่าบ่มาทั้งสองตัวเมียเลยตัดออกหมดเลยน่ะนะ
<laughs> ครับผม
งวดนี้เจ็ดกับสามเมียขอเรียกเจ็ด
เจ็ดกับสามครับผม
แมนแต่ว่าขอเรียกเจ็ดนี่ความเป็นไปได้เมียสิลงลางหลายก็บนแม่
อืมครับ ความเป็นไปได้
แม่แม่ไป ไปว่าจังสั่นสามตัวหมุนข้างสุดท้ายว่างหันมันมาเจ็ดนะ
ครับผม
เจ็ดสามหนึ่งเมียบอกว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามบ่จับกันนะนะ
ครับผม
งวดนี้มันมาสามแปดหกนะ
สามแปดหกครับผม ต้องมีให้เห็น
เออก็คือคือเก่านั่นล่ะ เอฟ ซี
ครับ
แปดสามแปดหกหกสามหกแปดก็คงสิมาบ่ได้น่ะนะ
อืม ครับผม
แม่นแต่มันก็สิมาตัวหนึ่งถ้าถ้ามันไปน้ำตามทางของเมียคือเมียว่าหกสิมานะอยู่อัน
อ๋อ ในสามแปดหกนี่ หกหกโดดเด่นครับผม
แมน แมนเป็นยังค่อยว่าไอ้ทางเดินของเมียเมียงวดนี้เมียว่าเก้าเฮ็ดจังได้กับแม่คือเก่า
อ๋อ ครับ
เก้าเก้ากับหกนี่เมียว่าเมียค่อยว่าสั่นทางเดินอันมันมาสองสองเก้าว่าหัน
ครับผม ครับ
มันมาสี่แปดหก
สี่แปดหก
แม่นโตโตจบสุดท้ายมันมาเกิดงวดว่างหันกับโตจบสุดท้ายเก้ามันก็เกิดทั้งเก้าทั้งสองเนาะ
แม่นครับผม
งวดนี้เมียย่านเกิดตั้งหกแม่
สี่กับแปดบ่น่า อันบ่น่าเกิดเนาะแม่ติครับผม
แม่นเมียเลยว่าหกซะมันสามตัวหมุนครั้งสุดท้ายสามกับแปดมันก็บ่น่าเกิดนะนะ
ครับผม
เพราะงั้นเมียก็ว่าเหลือหกนี่มันว่านี่นี่คือขอสังเกตของเมียเนาะ
ครับผม
เออ
อืมทางเดิน
เขามาในเลขหลักเมียก็ยังมีหกอีกคือเก่าเมีย
แม่นครับผม
แม่นอันอันอันนี้คือสามจุดนะจุดที่สี่ขาเมียบอกจะว่าเมียเบาหลายเถอะเนาะ
ครับ
เอาไว้เฮ็ดแต่ของอันนี้ไม่เคยผ่านในเมียมองขามซื้อเด้เลขหาตัวมันไปสิ้นสุดตัวอยู่กลางมันมักสิเป็นตัวเกิดนะเพอเพอจับกันให้เฮ็ดแล้วไปมองเบิ่งโลดเป็นเป็นสูตรที่เมียเอาไปให้ไปเฮ็ดกินล่องเบิ่งเหนียว
เลขห้าตัว ครับ
มันก็พลาดจังหวัดดิอันคือเลขบนเฮานี่เลขหลักหน่วยนี่
ครับ
หน่วยนี่คือคือสามบางหันงวดก่อนนะ
ครับผม
สามสี่ห้าหกเจ็ดไปสิ้นสุดอยู่กลางเจ็ดตัวที่ห้า
ครับผม
เจ็ดเกิด งวดนี้สองสามสี่ห้าหกหกไปสิ้นสุดที่กลาง้
โอ ครับผม
เมียเลยมั่นใจว่าหกมา
โอ้หมองนี่ก็เป็นสูตรเล็กๆน้อยๆครับผม
เมียเอาไปลองเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เอ้ยเอาลักหน่วยมาตั้งตั้งเป็นสิว่าตั้งเลี้ยงกันไปโลดเฮากับเบิ่งบ่งาม
ครับ
ให้ตั้งเป็นสี่มุมแต่ว่าตัวที่หาไปสิ้นสุดที่กลางเป็นเป็นค่อยให้ตั้งระบบนั้นหาลังเทียมันมาจับกันฮอดสองตัวเอาตัวอยู่กลางไปต้องใส่ตัวอยู่มุมสี่มุมนี่แหม
ครับผม
งวดเก้าศูนย์สามออกจับกันทั้งสามตัวเด้
โอ้ ครับ
งวดเก้าศูนย์สามลองเบิ่งเนี่ยสิบเก้าเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสามไปสิ้นสุดอยู่กลางสามตัววะ
โอ้ สามตัวเลยแม่
แมนนี่คือวิธีหนึ่งอีกเมียมันมันหลายแต่ว่าหลายหลายกับว่าอื่น
<laughs> ครับผม
อืมนี่คือบัดนี้ทางเดินหนึ่งมันมาหากับศูนย์ทางเดินหนึ่งมันกับมาหนึ่งกับศูนย์เนี่ย
ครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองนี่คือศูนย์สองกับไปจับกันหนึ่งศูนย์กับไปจับกันหนึ่งสองกับไปจับกันนั่นสิแม่
ครับผม
คือเมียเบาให้ฟังมาสามตัวมันลนตะไดตะไลน่ะนะ
ครับ
นั่นละนี่คือบัดนี้ตัวเมียจับให้เนาะเมียว่า
จับคู่ครับผม
เมียยังมั่นใจว่าเก่ามากคือเก่า
ครับแม่
ลองเบิ่งเมียให้เก้าหกบน
เก้าหก หกนี่เด่นอยู่แล้วนะแม่เนาะ
แม่เมียให้เก้าหกบน
หกนี่พระเอกอยู่แล้ว ครับผม
เมียให้ตัวเดียวคันสามตัวเมียว่าหนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหก
แต่ล่อง ล่องว่าบ่ถึงกับวินดอกเพราะว่าสิบหกนี่มาบ่ได้อยู่แล้ว
ครับผม
อย่าไปคิดว่าสิบหกบ่ได้แล้วเพราะว่าสูตรหนึ่งของเมียมันมาห้าหนึ่งหกเพราะฉะนั้นหาหกหาหนึ่งหกหนึ่งคงยากแม่
อืม
นี่เอาหนึ่งไปไว้หลักร้อยล่องเบิ่งหนึ่งเก้าหกนี่ขันเมียนวิ่นใดก็สิเมียนหนึ่งเก้านี่สิคือกอง
อ๋อ ไอไอหนึ่งหกนี่
หนึ่งเก้าเก้าหกนี่สิคือกอง
ครับผม หนึ่งหกนี่มาจับคู่กันนะแม่เนาะไปลักลอยสิได้อยู่ ครับผม
แม่นอืมนี่เมียเลยว่าเป็นหยังเมียจึงค่อยมั่นใจว่าเก้าแม่ในล็อกติดตั้งหลักเมียก็มีเก้าดิ
ครับผม
เออสูตรหนึ่งเมียก็มีเก้าสูตรหนึ่งเก้าเก้าเก้าแปดพุ่นละเนาะเมียแล้วแปดบ่มีเพราะฉะนั้นเก้าสิเป็นตัวมานะ
ครับ
ลองเบิ่งเมียว่าเก้า
ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ
อืม
ครับ นี่แหละครับผม
เมียเปลี่ยนเพราะว่าเก้าอีกเนาะ เอฟ ซี อย่าว่าเถาะตั้งใจฟังเอาเฮ้ย
ครับ
เมียกลับมาถือซื่อสามตัวหมุนครั้งสุดท้ายมันมาสามแปดเขาเอาหกหกไปตั้งบนไหม
ครับ
หกบวกสามได้เก้าเก้าบวกสามได้สิบสองได้สองสองบวกสามได้สองบวกสามได้ห้าใส่ห้าห้าบวกสามได้แปดได้แปดบนมีหกเก้าสองห้าแปด
หกเก้า
มีเลขบนที่ต้องมาดิ
สอง เลขติดบนครับผม
เพิ่มจับกันคือมันเคยจับกันนะ
ครับผม
เอาล่างมันเอาแปดไปตั้งล่างบวกสามได้สิบเอ็ดใช่หนึ่งแปดบวกได้หนึ่งบวกสามได้สี่สี่บวกสามได้เจ็ดเจ็ดบวกสามได้สิบได้ศูนย์เลขล่างที่สิมากคือแปดสี่แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์เมียจริงว่าขันเจ็ดมาเมียยันมันไปล่างไหม
อืมมันติดเจ็ดนะแม่เนาะข้างล่าง
แม่น
ครับผม
คือวังหันเนาะเห็นว่า
ครับ
นี่แหละเมียจึงว่าเก้ากับหกอยู่บน
นี่แหละครับผม
ขันมาเก้ามาหกสิอยู่บนขันว่าเจ็ดมันสิลงล่างไหมเมียว่าดินี่
ครับ นี่
ศูนย์แม่กะยันอยู่ล่างไหม
ชัดเจนอยู่เด้อครับพี่น้องพิจารณาเบิ่ง ไปน้ำกัน
แม่นเงือดก่อนมันก็อยู่ล่างอยู่เด้เนาะ
ครับ นี่แหละครับผมโอ้สุดยอดเลยแม่เข้าใจอยู่ครับผม
อืม
คลิปนี้
แม่น
พี่น้องเอฟซี
เอาไปล่องเบิ่งแต่เมียหั่นจับบ่ถือซื่อๆ
ครับ พิจารณาเบิ่งน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับ
อืม จ้ะเอาไปเบิ่งเนาะเอฟ
สุดยอดครับผม ครับ
ซี ไอ้คัน เอฟ ซี รักมวยเพิ่นให้มาเพิ่นก็เข้าตัวหนึงอยู่นะ
ครับผม จังใดก็มาตามกันต่อครับผม
อืม เมียก็ อืม อืมผู้มาขาบางหันเมียก็คิดอยู่ดอกคันเว้าเรียงว่ามันมามามันคักโพดดอกตัดออกเยื่อยโลดเมียก็ได้มีนิสัยบ่ดีแน่อยู่
<laughs> ครับ
<laughs> เออลองเบิ่งเนาะ
หาก็มาดีครับผม
จ้าจ้า
เอา ขอบคุณแม่น้องบัวเด้อครับผมที่มีแนวทางดีๆมาวิเคราะห์
จ้า
ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันครับผมครับงวดนี้ก็ขอให้ มา หกเก้านะแม่เนาะหนึ่งหนึ่งเก้าหกครับผม
หนึ่งเก้าหกมันจะเป็นเก้าหกหลายกว่าหกเก้า
หนึ่งเก้าหก ครับผม
จ้ะ
เอา
ว่าเจ็ดเจ็ดก็จังค่อยว่าไปไหมเมียก็คิดว่าเจ็ด
เจ็ดเนี่ยเป็นราง จังคอยให้แม่มาจับรางครับผม
ก็คืออยู่ เออจังเอาไปเบื้องล่าง
ครับ เอากสิรบกวนแม่น้องบัวสำนีเด้อครับผม
จ้า จ้าจ้า
ครับแม่ขอบพระคุณครับผมอยู่ดีไม่แห้งครับแม่สวัสดีครับ
จ้า จ้า
เอาครับพี่น้องเนาะ ครับก็ได้รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับแม่น้องบัวลำพูพร้อมกับมา วิเคราะห์คำนวณตัวเลขครับผม ตัวไหนมาได้ครับพี่น้องเนาะตัวเด่นตัวชน พร้อมบอกสูตรพร้อมด้วยครับผมสูตรเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ น่าสนใจครับพี่น้องเนาะสูตรเลี่ยงสี่ อ่าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาแชร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกัน งวดวันที่ สิบหกมิถุนายนหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ